สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับ เนื่องจาก นโยบายใหม่ของลาซาด้านะครับก่อน สิเปิดพัสดุครับเพิ่นเขียนไว้ ให้ถ่าย กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอการเปิดกล่องพัสดุ ให้เห็นชัดเจนตั้งแต่เริ่ม แกะกล่องจนเช็คอุปกรณ์ทุกชิ้นแบบคลิปเดียวจบ หากไม่มีคลิปวิดีโอยืนยันทางร้านจะไม่รับผิดชอบทุกกรณี นี่ก็คือแสดง เพิ่นบอกว่าให้เราถ่ายไว้ตอนเราแกะเราก็ลองนะครับนี่ อันนี้ก็บ่ทันได้แกะเนาะอันนี้จะเป็นกล่อง ส่วนอันนี้จะเป็น memory ผมแกะแล้วครับแต่ว่า memory ผมซื้อมาหลายชุดแล้วบ่มีปัญหาหยังครับ อันนี้เราสิมาเบิ่งกล้องวงจรปิดครับ มาแกะเบิ่งนะครับมา นี่ครับบ่ทันได้แกะเนาะ มาลองเบิ่งกันครับ ส่วนมากแกะนะครับผมก็สิถนัดด้าน ดากมัน ด้านก้นนะครับแกะง่าย นี่ครับ นี่ แกะกับใบ เสร็จเนาะครับ คือใบเสร็จ โอ้ นี่ครับ Tapo ครับ Tapo ครับของวงจรปิด Tapo ประกันของเพนตี้ครับ warranty เนาะโอ้นี่ไม่ครับบ่ทันได้แกะ ผมว่าคันเป็นTP-Link ผมใส่มาหลายบ่น่าจะมีปัญหาครับ แต่เพิ่นว่าแกะลองเบิ่งเนาะ เอา เฮาก็สิลองเบิ่ง ทีละกล่องเลยเนาะครับเนี่ย นี่3ตัวครับเตรียมไปติดประกัน2ปีครับเนี่ย ประกัน2ปีแล้วเนี่ย นี่ครับแกะครับ โอ้คู่มือครับ นี่บอกวิธีอย่างดีได้ อ๋อมันมีอะแดปเตอร์เรียบร้อยครับ นี่กล่องไม้ครับกล่องไม้ ลองเสียบไฟเบิ่งเนาะครับ เบาๆคือยังของจีนครับ ทำงานเหรอครับ น่าสิใช้ได้ครับ อันนี้ของใหม่ครับ TP-Link บ่เคยเห็นให้ผิดหวังครับ คันมีปัญหาก็ยังส่งเคลมถ้าเบิ่งกันครับ สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ